เจ๊อี กินก็ได้ไม่มีอะไรกิน
<laughs>
ไม่เอาให้วางมันติดเองดีกว่า
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่เอาเดินเข้าไป
มีตัวเมื่อกี้กำลังเมื่อกี้ไล่ลำจีบสาวเดี๋ยวเขามาลูกอย่าเอามือล้วง
เสีย ดูนั่นมีสองตัว
เรียกดิเรียกดิ
มันผสมพันธุ์กันอยู่
ไหน
อ้าว
อะไรจะยุ่งนี่
ตาย ล่อกันกลางวันแสกๆโอ้โหเรียบร้อยแล้ว
เอ้า
อะไรหรอ
สบายใจ ตัวล่างนอนแผ่เลย
แบบพากให้มันเสร็จเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังนะ
เฮ้ย
อ้าวเสร็จแล้ว
อะไรเสร็จ
อ้าวไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้หรอ
มันก็ปล่อยตามธรรมชาติของมันนะ
ดูลิง
เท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 
ลิงมาดูนกกระจอกเทศ
ไหนอะลิง
ไหน
เต้นย่องย่องเมื่อกี้นี่ไงเอาเต้นมาสิเค ลิงอ่ะ
ลิงเหรอเคเหรอ
<laughs>
มาแล้วตัวนึงซ้ายมือซ้ายมือ คุณยายระวังหัว
นี่ไงเค
เคเคเค
เคนี่ไงตัวนี้ไงลูก
กระดูกกระดู แม่ช่วยจับแขนมือเขียวหน่อย
เข้าไปครับ
โอ้โหมาหลายตัว
มาเต็มเลย
เอ้ยสวย
จับแน่นๆนะ
โอ้ยดุนะน่ะดูปากมันสิ
โอ้โห
มันจะแกล้ง
ไปเถอะ
โยนลงไปเลยมั้ย เห็นไหมให้วางไว้
ไปกลับดีกว่า
ไปเดี๋ยวจะเย็น